มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คลังแจงแล้วนะคะ คนละครึ่งเฟส 4 คลังแจงด่วนค่ะ เราชนะเฟส 4 แจก 7,000 จากกรณีโพสต์แจ้งข้อมูลเกี่ยวกับเราชนะเฟสที่ 4 นะคะ ซึ่งระบุข้อความเอาไว้ว่า 10 กุมภาพันธ์ จะมีการแจกเงินให้ประชาชนคนละ 7,000 บาทนั้น ทางกลุ่มสารนิเทศการคลังนะคะ กระทรวงการคลังได้ตรวจสอบและชี้แจงว่าโครงการเราชนะได้จบโครงการไปแล้วค่ะ และในขณะนี้ไม่ได้มีการดำเนินการโครงการเราชนะแต่อย่างใด โดยประชาชนสามารถติดตามข่าวสารได้จากสื่อประชาสัมพันธ์ของกระทรวงการคลัง ในเพจ Facebook สถานีข่าวกระทรวงการคลังค่ะ ดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าว และขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อ ในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ ทางนี้นะคะ ประชาชนสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารจากกระทรวงการคลังได้ ที่เว็บไซต์ www.mof.go.th หรือว่า 021265800 ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ คนละครึ่งเฟส 4 ยังคงแจกแค่ 1,200 บาทเท่านั้นนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ